สวัสดีจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดสาคูเปียกมะพร้าว อันนี้มันบ่มีแล้วมันก็เอาใส่กระป๋องเอา ประยุกต์เอาอยู่เมืองนอก อันนี้บักนัด อันนี้สาคูมันมีเหลือเทื่อก่อนก็เลยเฮ็ด แบ่งเฮ็ดกับเทื่อก่อนจ้า ก็มาลองดูกันว่าสิเป็นจั่งใด สิเฮ็ดเบิ่ง ข้าวโพดกระป๋องนี่ เพิ่นสิมาล้างให้ก่อน กันนี่ล่ะไปตกปลากันนี่ล่ะข้าวโพดอันนี้ล่ะมันบ่มีแหม ลองใช้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวล้างข้าวโพดออกก่อน ผู้ช่วยอยากอยากเฮ็ดนำเดะ กำลังเฮ็ดงานอยู่เดะนี่บ่อยากเฮ็ดนำ อันนี้เราก็มาล้าง ล้างสาคูออกจะให้แป้งมันออกก่อนเนาะ แป้งมันออกต่อไปเราก็จะต้มน้ำสา เราสิต้มน้ำให้มันเดือดสิใส่บ่หลายเพราะว่าอยากให้มันเข้มข้นก็สิใส่กะทินำ ต้มเข้าไปจ้ะ ก็ลืมถ่ายคลิปอยากให้มันเข้มข้นจ้ะก็เลยใส่น้ำผสมกับกะทิไปนำ อันนี้น้ำตาล เอ้ย เกลือจ้ะ เกลือ เกลือน้ำ บัดน้ำตาลก็ชิมเบิ่งก่อน ว่ามันรสชาติมันโอเคบ่ จ้ะ ใส่ข้าวโพดลงไป อันผู้ช่วยก็เลย อันบ่เป็นอันเฮ็ดงานเดะ คันเราเฮ็ดอันแบบไทยไทยนี่สะออนก็มาเฝ้า ที่จริงเราต้องเฮ็ดงานอยู่นี่ อือ เราก็สะออน สะออนเมียบัดก็เฝ้าบัดนี้ บ่เป็นอันเฮ็ด บ่อยากพากย์ สิชิมเบิ่งจ้ะว่ามันมันโอเคบ่ ความเข้มข้นมัน ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด นี่จ้ะ ใส่เกลือเข้าไปอีก เพิ่มอันนี้ เดี๋ยว อั่น กะทิอันนี้จะไว้ ไว้ ไว้ราดหน้ามัน แซ่บ อร่อยจ้ะ สาคู สาคูเปียกนะข้าวโพด แต่ก่อนน่ะเฮ็ดสาคูเผือกเนาะ วันนี้ อันนี้เปียกมันเหลือจ้ะ ก็เลยมาเฮ็ด เอานะคะ เดี๋ยวจะสิตักให้แม่ย่าชิม จ้ะ นี่เอาไปให้ อั่น เอาให้ เอาให้ไปให้ย่ากิน ย้านเพิ่นบ่ถูกท้องเพิ่น ก็เลยบ่ใส่หลาย เดี๋ยวสิไปป้อนย่าจ้ะ สาคูข้าวโพด